สวัสดีครับวันนี้ผมสิพามาเบิ่งบ้านหลังน้อยปลายนานะครับติดกับธรรมชาตินะครับ เป็นบรรยากาศที่ สวยงามนะครับบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ บ้านหลังเล็กกระทัดรัดนะครับใช้สำหรับ พักผ่อนนะครับ งบประมาณกับ รวมทั้งหมดกับ ค่าสร้างแล้วก็อุปกรณ์กับ แสนห้านะครับค่าสร้าง หมื่นแปดนะครับ นี่จะเป็นไม้ของเป็นเล้าเก่านำ นะครับมาเอ็ดนะครับแล้วก็ซื้อเพิ่ม หมื่นเจ็ดนะครับซื้อไม้เพิ่มนะครับอันนี้ตรงระเบียงบ้านก็จะประมาณ ยาวไปสี่คูณสามนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณ ยาวสี่นะครับ กว้างสามเมตรนะครับ ระเบียงบ้านนะครับเป็นไม้ เก่านะครับจาก เล้าเก่านะครับเอามาทำเป็นบ้านนะครับ สวยงามมากครับ นี่ก็เป็นพื้นนะครับ พื้นจะเป็นพื้นไม้เก่านะครับ บรรยากาศชมทุ่งนานะครับ สำหรับพักผ่อนครับสวยงามมากครับ บรรยากาศ อากาศดีครับ นี่อันฟ้า บ้านก็ จะเป็นไม้เชื้อรานะครับอันนี้ก็ซื้อนะครับ ไม้ฝาเชื้อรานะครับ บริเวณในบ้านนะครับ จะ กว้างประมาณสามคูณสี่เมตรนะครับ ครับเปิดหน้าต่างออกนะครับ หน้าต่าง ข้างละสองบานนะครับเป็นบานใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะพาย่างเดินชม รอบๆบ้านนะครับ นี่ก็เป็นหน้าบ้านนะครับ ที่นั่งเล่นนะครับนั่งพักผ่อนนะครับ ยกขึ้นสูงจากพื้นประมาณ หนึ่งเมตรนะครับ หลังบ้านก็จะมีการเทคอนกรีตนะครับหลังบ้าน ตรงนี้จะเป็นที่ทำอาหารครับ นั่งกินข้าวก็ได้ครับที่นึ่งข้าวนะครับ สวยงามครับ หลังคาเป็นหลังคาอะโลซิ่งนะครับ ครับบรรยากาศ ธรรมชาตินะครับบรรยากาศ ห้องน้ำกับประมาณ รวมทั้งหมดค่าอุปกรณ์กับค่าสร้างนั้นจะประมาณ เกือบ สี่หมื่นนะครับ อุปกรณ์กับสร้างนะครับอันนี้พาชมทางในนะครับ ครับปูกระเบื้องนะครับ ครับโครงหลังคาเป็นเหล็กนะครับ หนึ่งห้องน้ำนะครับ บ้านชมสวนแบบธรรมชาตินะครับ ครับทุ่งนานะครับ อันนี้ก็เป็นเตาไฟนะครับ ดังไฟนึ่งข้าวนะครับ ทำอาหารนะครับ นั่งพักผ่อน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณผู้รับชมเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามเพื่อจะมีคลิปใหม่ๆด้วยครับ ขอบคุณครับผม